เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy A32 5G โทรศัพท์มือถือ 5G ในราคาหมื่นนิดๆ มาพร้อมกับจอขนาด 6.5 นิ้ว กล้องหลัง 4 ตัวความละเอียด 48 ล้านพิกเซล พร้อมแบตเตอรี่ที่อึดจุใจ ให้มาถึง 5,000 มิลลิแอมป์ Samsung เปิดโปรโมชั่นนำโทรศัพท์มือถือเครื่องเก่า ที่มาแลกเครื่องใหม่ได้สูงสุดถึง 3 เครื่อง พร้อมรับส่วนลด Samsung Galaxy S21 Series ด้วยเครื่องละไม่เกิน 18,000 บาทต่อเครื่องครับ 5 สิ่งใหม่บน Samsung Galaxy S21 Series 5G มีอะไรบ้าง วันนี้มาอัปเดตเพิ่มเติมกันครับ สวัสดีครับกับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ พูดข่าวไอทีในคลิปนี้มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ A32 น่าสนใจหนึ่งรุ่น มีการเปิดตัวเรียบร้อย รวมถึงโปรโมชั่นแรก Samsung Galaxy S21 Series ว่ามีส่วนลดเท่าไหร่บ้าง และมีฟีเจอร์อะไรน่าสนใจบ้าง ก่อนไปรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจ กด Subscribe ช่องของเราด้วย เพื่อจะพลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันครับ มาที่ข่าวแรกครับ หลังจากที่มีกระแสข่าวมาโดยตลอดว่า Samsung จะมีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ 5G ราคาประหยัดให้เราได้เห็นกันภายในเร็วๆนี้กับ Galaxy A32 5G ล่าสุดก็ได้มีการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อย ไม่ให้แฟนๆรอช้านะครับสำหรับ A32 5G จะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของหน้าจอแบบไร้ขอบทรง Infinity V Display ครับ ติ่งด้านบนหน้าจอทรงตัว V ขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.5 นิ้ว พร้อมกับกล้องหลังที่มีดีไซน์แปลกใหม่ครับ ตัวนี้เป็นโมดูลกล้องที่จัดเรียงต่างหาก โดยไม่มีขอบกล้องนูนออกมาให้เราได้เห็นบนกรอบสี่เหลี่ยมต่างๆ ในเรื่องของ RAM นะครับให้มา8 GB ROM หน่วยความจำ128 แบตเตอรี่ให้มา 5,000 มิลลิแอมป์ครับ รองรับการชาร์จเร็วที่ 15 วัตต์ ในเรื่องของชิปเซตคาดว่าจะเป็น MediaTek Dimensity 720 ตัวใหม่ล่าสุด กล้องอย่างที่เกริ่นไว้ให้มัน 4 ตัว เลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซลครับ Ultra Wide 8 ล้าน Macro 5 ล้านพิกเซล Depth Sensor 2 ล้านพิกเซล ในส่วนของกล้องหน้า 1 ตัวความละเอียด 13 ล้านพิกเซลครับ หน้าจอความละเอียด HD Plus ตัวนี้แบ่งแรมเป็น 3 รุ่นด้วยกัน แรม 4 6 แล้วก็ 8 หน่วยความจำ 2 ส่วนครับ 6 4 128 รองรับเครือข่าย 5G สำหรับ Galaxy A32 5G มี 4 เฉดสีด้วยกันครับ ได้แก่สีดำ สีขาว สีน้ำเงิน แล้วก็สีม่วง โดยจะเริ่มวางจำหน่ายในต่างประเทศก่อนนะครับ ตั้งแต่วันที่ 12 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป เสนอราคาอยู่ที่ 279 ยูโร หรือประมาณ 1,200 บาทสำหรับรุ่นหน่วยความจำ 64 กิกนะครับ และราคา 299 ยูโร หรือ 1,800 บาทสำหรับหน่วยความจำ 128 กิกในโซนยุโรปนะครับ ซึ่งถ้าขายนอกโซนยุโรป ขายในประเทศอื่นหรือบ้านเราราคาอาจจะถูกลงกว่านี้ก็เป็นไปได้ ไว้ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันครับ มาต่อที่ข่าวที่ 2 ครับ เอาใจแฟนๆที่อยากได้โทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy S21 อยากจะเอาโทรศัพท์มือถือเครื่องเก่าที่เราไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยไปแลกเครื่องใหม่กันบ้าง อันนี้ Samsung เขามีเปิดโปรโมชั่นครับ ให้เราสามารถเอาเครื่องที่ไม่ใช้เนี่ยไปแลกหรือไป turn ได้ โดยมูลค่าค่าเครื่องที่ไปแลกเนี่ยสูงสุดที่ 18,000 บาทเลยทีเดียวครับ และแลกได้สูงสุดถึง 3 เครื่อง เงื่อนไขในการใช้สิทธิ์เครื่องเก่าแลกเครื่องใหม่ของ Galaxy S21 Series นะครับ อันแรกก็คือรับซื้อเครื่องเก่ามูลค่า สูงสุดต่อเครื่องไม่เกิน 18,000 บาทครับ อันที่ 2 ก็คือรับซื้อเครื่องเก่า 3 เครื่อง ต่อ Galaxy S21 1 เครื่อง รับซื้อเครื่องเก่าร่วมกับโครงการทุกสภาพเลย ไม่ว่าจะเป็นจอแตกจอร้าวเครื่องบุบถลอกต่างๆ ก็รับซื้อหมดนะครับ มีบริการโอนถ่ายข้อมูลเครื่องเก่าไปเครื่องใหม่ให้ฟรี สิทธิ์เครื่องเก่าแลกใหม่นี้ใช้ได้เฉพาะร้านค้าที่ร่วมรายการหรือ Samsung Experience Store เท่านั้น ระยะเวลาการใช้สิทธิ์นี้นะครับ ตั้งแต่ 15 มกราคมจนถึง 31 ธันวาคมปีนี้เลย ซึ่งเราสามารถเช็คราคาเบื้องต้นผ่านทางเว็บไซต์ได้ ซึ่งเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับเรียกได้ว่าดูเหมือนใครที่อยากจะเล็งโทรศัพท์มือถือ Galaxy S21 Series เอาไว้อยู่ ก็เตรียมใช้โปรโมชั่นนี้ก็ได้ เอาเครื่องเก่าไปแลกเครื่องใหม่ ก็จะได้ส่วนลดค่าเครื่องมานะครับ มาต่อที่ฟีเจอร์บ้าง จุดเด่นของ Galaxy S21 Series ทั้ง 5 ฟีเจอร์ที่เป็นสิ่งใหม่ๆเข้ามาเนี่ยมีอะไรบ้าง เผื่อไว้ประกอบการตัดสินใจก่อนซื้อเนาะ อันแรกคือดีไซน์กล้องหลังและใหม่หมดจดเลยมีการอัปเกรดสเปคกล้องต่างๆ ให้การถ่ายภาพนั้นดีมากยิ่งขึ้นครับ ถ้าเป็นรุ่นท็อปอย่าง S21 Ultra เนี่ยจะให้กล้องมาถึง 4 ตัวด้วยกันเลนส์หลัก 108 ล้านพิกเซล ต่อมา Ultra Wide 12 ล้าน Tele 10 ล้าน แล้วก็ Periscope 10 ล้านพิกเซล ซูมไกลได้ถึง 100 เท่าเลยทีเดียว ฟีเจอร์ซูมไกลก็มาในรุ่นท็อปด้วยนะครับ นี่คือจุดเด่นของกล้อง แต่ถ้าเป็น S21 Series รุ่นธรรมดา จะให้กล้องหลังมา 3 ตัวด้วยกัน โดยความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล ในกล้องเลนส์หลักนะครับ มี Ultra Wide 12 ล้านพิกเซลด้วย ในเรื่องที่ 2 ก็คือความแข็งแกร่ง ตัวนี้เนี่ยแข็งแกร่งขึ้นด้วยกระจก Corning Gorilla Glass Victus นะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลย ซึ่งกระจกตัวนี้มีความแข็งแกร่งกว่ากระจก Gorilla Glass 6 รุ่นก่อนหน้านี้ถึง 2 เท่าเลยทีเดียว ทำให้ตัวเครื่องมีความแข็งแรงทนทานมากยิ่งขึ้น จุดเด่นที่ 3 ก็คือใช้ชิปเซตตัวใหม่ครับ Exynos 2100 รุ่นใหม่ล่าสุด ตัวชิปเซตตัวนี้ผลิตบนเทคโนโลยีระดับ 5 นาโนเมตร พร้อมกับระบบ AI Engine หน่วยประมวลผลตัวแรงทำให้รุ่นนี้เนี่ยใช้งานเร็วขึ้น แรงขึ้น และประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้นด้วย มาที่หัวข้อที่ 4 ครับ Galaxy S Series รุ่นแรกที่สามารถใช้งานปากกา S Pen ได้สำหรับตัว Galaxy S21 Ultra เท่านั้นนะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ใครอยากใช้ปากกาพร้อมกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ก็สามารถใช้ได้ด้วย และสุดท้ายในหัวข้อที่ 5 ครับ หน้าจอรองรับอัตรา refresh rate 120 Hz ทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้น S21 Series รุ่นเริ่มต้นนะครับ ก็มีหน้าจอที่คมชัด แล้วก็ refresh rate ที่สูงไม่แพ้รุ่นที่ท็อปเลยนะครับ และนี่ครับก็คือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็เราต่อไปช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย